มากับแม่กับมากับแฟนอะชุดที่ออกแบบก็จะไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกันยังไง
มากับแม่เนี่ยแน่นอนแม่เป็นคนเลือกแบบ
อ่า
ถ้ามากับแฟนเนี่ย เช่นใส่รองเท้าเนี่ย แฟนใส่รองเท้าให้ ลูกค้าเจ้าสาวโพเอมบางอุ้ยหลายคนเกือบทุกคนเลยมาแฟนใส่รองเท้าให้เจ้าสาว
พี่เป็น อ่ะพี่ ก็ใส่ให้
แฟนช่วยทุกอย่าง
มัน
เวลาจ่ายเงินแฟนก็จะเดินไปรูดบัตรให้
อ่ะพี่ก็เป็นเห็นปะ
อันเนี้ยมันเรียกว่าเป็น princess treatment นะ องค์ประกอบของการออกแบบชุดเนี่ย มันต้องมีเส้นสายของการตัดเย็บบางอย่างที่ นำเสนอพลังงานที่เป็น princess energy อ่ะในขณะที่ผู้หญิงบางคนจะปรากฏตัวเป็นลุคแบบ the queen น่ะ the queen archetype คือพลังงานของนางพญา
อ่า
ถ้าอย่างเงี้ยเราจะไม่เอา princess silhouette ไปครอบลงไปใน the queen เพราะมันจะเหมือนเขาพยายามจะเป็นอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่ตัวเขา
ยกตัวอย่างหน่อยยกตัวอย่างหน่อย look character ของคนคนนั้นมันจะเป็นยังไง
มั่นใจว่าถ้าลูกค้าจ่ายเงินสดจะมาคนเดียว
อืม
และการมาคนเดียวมีนัยยะถึงพลังงานบางอย่างที่เขาจะปรากฏออกมาในสังคมที่เขาต้องการให้คนเห็นเขาเป็นยังไง เป็นเรื่องที่คุยแล้วสนุกเนาะ
เออ
ใช่
แล้วถ้ามากับแม่อะ
ถ้ามากับแม่ <laughs> ขำเลยอะถ้ามากับแม่แน่นอนว่าแม่จะเป็นคนตัดสินใจ
เออ
แม่จะเราบางทีการดีไซน์เราต้องทำให้แม่ happy ซึ่งด้วยโครงเสื้อของโพเอมอะ กับเสื้อผ้ายุคที่แม่เขาตัดชุดของโรงเรียนละพีอาจารย์พรศรีอะแม่เราถนัดอยู่แล้ว
อ่า
ส่วนใหญ่ถ้าลูกสาวมากับแม่มาที่โพเอมมักจะง่าย ถ้าเจ้าสาวมาเดี่ยวบางทีต้องการลุคแบบแซบ
อ่า
เจ้าสาวแบบดีว่านางพญาอะไรเงี้ย บางทีเขาจะไม่ให้แฟนมาแล้วว่ารู้อีกทีวันงานไม่ต้องมายุ่งอะไรกับชุดฉัน ถ้า attitude แบบนี้มันจะรู้ว่าเราต้องเอาเส้นสายที่ยิ่งทำให้เขามั่นใจมากขึ้น บางที เจ้าสาว ตัวสูงกว่าเจ้าบ่าว
อ่า
สูงกว่าแค่เซนเดียว แต่จะเป็นโจทย์แรกที่เจ้าสาวบอกเราเลยว่า เขาอะสูงกว่าแฟน1เซน
อ่า
แล้วคุณแม่แฟน concern เรื่องนี้มาก เขาใส่รองเท้า ได้เต็มที่แค่1นิ้วหรือ2นิ้ว เพราะแฟนเดี๋ยวก็จะไปเสริมอะไร แม่แฟนสั่งมาว่าห้ามใส่รองเท้าสูง อันนี้เป็นสิ่งที่ลูกค้า custom made กับโพเอมทุกคนจะชอบมาก
อืม
ให้เราวิเคราะห์ แล้วเราก็มาเขียนมาเรียงให้เป็นหลักสูตรที่ไปสอนเด็กไง
อ่า
ซึ่งเขียนก็ ใช้เวลา
ไม่มันยากวิธีการ มองคนให้ลึกถึงจิตใจเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เราทำเป็นหัวข้อแล้ว checklist ได้
บางทีมันเป็นจิตวิทยาที่ไม่พูด